พระคุณของพระพุทธเจ้า3ประการอันได้แก่ 1. พระปัญญาคุณ พระพุทธเจ้าทรงมีความรู้ทั้งด้านทางโลก รู้การเกิดตายของสัตว์โลก รู้การหลุดพ้นจากกิเลส และพระองค์ทรงค้นพบอริยสัจสี่ซึ่งเป็นความจริงสี่ประการ คือทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ทั้งหมดนี้เป็นพระคุณของพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าพระปัญญาคุณ 2. พระบริสุทธิคุณ พระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญเพียรจนได้บรรลุธรรมและหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง คือความโลภ โกรธ หลง ดวงจิตของพระองค์ที่สะอาดบริสุทธิ์ สงบผ่องใส ทั้งหมดนี้เป็นพระคุณของพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าพระบริสุทธิคุณ 3. พระมหากรุณาธิคุณ หลังจากพระพุทธเจ้าทรงได้ตรัสรู้แล้ว พระองค์ได้เสด็จไปสั่งสอนประชาชนให้รู้พระธรรมที่ทรงค้นพบ โดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย และทรงสั่งสอนทุกคนเสมอเหมือนกันหมด เป็นระยะเวลาถึง 45 ปี การกระทำทั้งหมดนี้เป็นพระคุณของพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าพระมหากรุณาธิคุณ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวอื่นๆอีกมากมาย โปรดกดติดตาม ขอบคุณครับ